พี่น้อง วันนี้รถไฟแล่นเนาะค่ะ ก็ได้ขึ้นชานชาลาที่ 2 ชานชาลาใหม่พี่น้องค่ะ ชานชาลาใหม่ได้ใช้บันได
Et tog vil passere på spor 2. Hold avstand til plattformkanten.
Is due to pass through on track 2. Please stand back from the platform edge.
รถไฟเปิดบริการแล้วพี่น้อง ขึ้นมาตรงสะพานลอยที่ว่าเขาเฮ็ดใหม่อะล่ะ เขาเปิดบริการแล้ว อีนางจะไปรอรถไฟอยู่ตรงชานชาลาที่ 2 ปกติแล้วอีนางรอชานชาลาที่ 1 โอ้ยเมื่อย ย่างขึ้นก็ได้มา เห็นปะ รถไฟเปิดบริการแล้วค่ะ มีนางคนเดียว <laughs> เดินทางไปโรงเรียน มีเรียน 11 โมง แต่ว่าเดินทางตั้งแต่ 8 โมงครึ่ง รอจดหมาย YouTube 2 เดือนแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันมาอยู่ ยังบ่ทันได้รับเงิน YouTube อยู่ จดหมายเงียบปิดอยู่ <laughs> เขาบอกว่ามีระยะเวลารอ 4 เดือนว่าซั่น คันว่า 4 เดือนแล้วเรายังบ่ทันได้รับจดหมายนี่ เราจะต้องติดต่อกับทาง YouTube แล้วพี่น้อง เนาะค่ะ รอโดนคัก <laughs> โอ้ย ผ่านกฎ จนกว่าจะผ่านกฎ YouTube ได้นี่ ปีกว่า บ่แม่นเรื่องง่ายเด้อ ผ่านกฎแล้วแล้วนี่ พอสมัครรับรายได้เสร็จแล้วนี่ บ่แม่นว่าสิได้รับเงินปุ๊บปั๊บเลยเด้ บ่แม่นเด้อ ต้องรอเวลา ต้องรอจดหมาย ต้องรอพินเด้ ในจดหมายก็จะมีพินอยู่หกตัว ตัวเลขหกตัวให้เรากรอกใส่นี่ รอโดนคัก <laughs> รอโดนคักๆ เลย โอ้ย เมื่อย โอ้ย ทางบรรยากาศเถอะพี่น้อง เขาคือบ่เฮ็ดประตูวะห้องนี้ <laughs> เป็นห้องนั่งโล่งๆ อยู่ หน้าหนาวก็สิไปหลบกันอยู่หม่องไหนเนาะนี่เนาะ มีลิฟต์พร้อมเด้ สำหรับเผื่อผู้ใดนั่งวีลแชร์ คนพิการ ตั้งแต่ได้ หน้าตาอีนางคือโทรมแต่ว่าบ่ได้ทาลิปพี่น้อง ล้างหน้าแปรงฟัน ทาแต่ครีม ตั้งแต่ได้ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปมานี่อีนางกินแต่ก๋วยเตี๋ยว <laughs> เมื่อวานนี่ก็กินก๋วยเตี๋ยว ตื่นเช้ามาก็กินก๋วยเตี๋ยว มันง่ายดีนะ ต้มน้ำร้อนลวกเอา จบเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย รออีก 10 นาทีรถไฟ รถไฟจอดอยู่ชานชาลาที่ 1 เนี่ยไปบาลาเกนเด้อนะ ฝั่งนั้นพุ้น ฝั่งทางนี้ไปโวส ฝั่งทางอีนางยืนเนี่ยไปโวส ไปอิหยังก็มียดาน สงสัยคันนั้นจอดรอให้รถไฟชานชาลาที่ 2 มาถึงแล้วก็ถึงจะออก เพราะว่าฝั่งทางพู้นมันมีรางเดียว หรือเปล่าบ่แน่ใจ <laughs> อีก 5 นาทีรถไฟมา ฝนตกอีกแล้วพี่น้องค่ะ
Vy lokaltog til Voss og Finse klokken 9.13 kommer nå på spor 2.
มาแล้วมาแล้ว
Den bakerste delen av toget går til Voss.
รถไฟนั่งมาแล้ว มาแล้ว พู้นหัวไวๆ มาพู้น พี่น้อง เดินทางมาถึงโรงเรียนแล้วพี่น้อง แต่ว่าเห็นแต่กระเป๋าหมู่อยู่ในห้อง บ่รู้คนไปไส ก็คือคิดว่าเขาคงจะไปคุยกับอาจารย์โตต่อโตเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้อาจารย์ทั้งอาทิตย์ที่ 17 แล้วก็อาทิตย์ที่ 18 ครูจะนัดเวลากับนักเรียนแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ คนนั้นมาเวลานี้ คนนี้มาเวลานั้น จะพูดคุยกันประมาณครึ่งชั่วโมง คุยโตต่อตัวกับอาจารย์เนาะค่ะ เวลาของอีนางตอน 10 โมง 10 โมง 15 เนี่ยก็เมื่อยย่างขึ้นกระไดมา รอหมู่ก่อนพี่น้อง คนอยู่โรงเรียนมื้อนี้ก็เข้ามาก็คือเงียบๆ กัน ตอนนี้ก็ 9 โมง 9 โมง 9 โมง 40 ค่ะ 9 โมง 40 คนอื่นเขาก็เข้าเรียนกันหั้นนะพี่น้องค่ะ โอ้ย อากาศอยู่ในเมืองโวดก็คือกัน คือกันกับอยู่ในบ้านอีนางนั่นล่ะ อากาศครึ้มๆ เนาะพี่น้อง ฝนตกรินๆ ค่ะ อากาศบ่ค่อยดีดอกมื้อนี้ ที่จริงอยากกินกาแฟเด้ คิดว่าอยากกินกาแฟคาปูชิโน่ที่นางเคยซื้อกินเป็นแก้วพี่น้อง อยู่ซูเปอร์ คันว่าซื้ออยู่ปั๊มน้ำมันตรงนี้มันจะแก้วละ 34 โครนเนาะ คาปูชิโน่เย็นนะ คันว่าแต่ถ้าซื้ออยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมันจะอยู่ที่แก้วละ 19 หรือ 20 โครนพี่น้อง แต่พอเปิดเบิ่งเงินในบัญชีแล้ว <laughs> เดือนนี้งบเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> เดือนนี้ซื้อของไทย ซื้อของกับพี่คนไทยที่ว่าซื้อก๋วยเตี๋ยว ซื้อโรตีของลดราคาเนี่ยพี่น้อง ซื้อไป 1,000 กว่าก็ได้มาคุ้มอยู่เด้ ซื้อไป 1,000 กว่า 1,000 กว่าหน่อยๆ นี่แหละพี่น้องค่ะ อีนางคิดว่าเก็บกินยันปีหน้าเลย มาคิดไปคิดมา เอ้ย อีนางก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย อีนางโลภมากไปหรือเปล่า ว่าเห็นแก่ตัวไปหรือเปล่า ว่าซื้อมาหลายแล้วคนอื่นเขาจะได้อีหยังอะนะพี่น้องค่ะ แต่พี่ลาวก็บอกว่าซื้อโลด ซื้อโลด ซื้อไปตุนเอาไว้โลด อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง พี่เขาปิดกิจการเนาะค่ะ เขาก็เลยโละของออกนะพี่น้อง อีนางก็ได้ของมาสะใจอยู่ <laughs> ของลดราคานี่บอกเลยว่าแล่นตำเอาโลดพี่น้องค่ะ อีหลีเด้ อยู่เมืองนอกเนี่ย ต้องรู้จักใช้เงินเด้อพี่น้อง เราจะมาใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายบ่ได้เด้ แล้วเดือนนี้งบของอีนางใช้เบิดแล้วเด้ เหลือแค่ 100 โครน <laughs> พี่น้อง มื้อนี้เพิ่งวันที่เท่าใด มื้อนี้เพิ่งวันที่ 2 พี่น้อง งบกินอีนางเบิดแล้ว <laughs> โอ้ย รออาจารย์ค่ะ ยังบ่รู้เลยว่าอาจารย์จะคุยอิหยังนำ คุยโตต่อโต จะตอบคำถาม จะฟังอาจารย์รู้เรื่องบ่น้อ ยังบ่รู้เลยนะ อยู่วนไปพี่น้อง เฮ้ย <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็คอมเมนต์ มาคอมเมนต์พูดคุยกันเนาะค่ะ มีพี่คนหนึ่งบอกว่าพี่ติดตามตลอด เบิ่งตลอด แต่ก็บ่รู้ว่าอันไหนคลิปก่อน คลิปหน้า คลิปหลังอะนะ บางทีอีนางเฮ็ดคลิป อัดคลิปไว้ลง ลงแล้วก็หลงเนี่ยพี่เนี่ย สลับกัน ลงแล้วก็ตั้งเวลาผิดอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง บางทีก็คลิปหนึ่งยังอีนางถ่ายไว้ 2 มื้อที่แล้ว แล้วก็เพิ่งมาลงมื้อนี้อิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็คลิปล่าสุดที่นางลงไปตอบคำถาม บ่แม่นล่าสุดดอก คลิปเมื่อวันหยังนะ วันเสาร์ วันเสาร์ที่นางเฮ็ดคลิปตอบคำถามเรื่องตัดไม้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณพี่เขาที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะเนาะ อีนางก็ตอบคำถามให้แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วพี่ก็ถามมาว่า พี่แค่สงสัย <coughs> บ่เป็นหยัง ถามได้เนาะค่ะ <coughs> อีนางจะตอบให้ พี่แค่สงสัยว่าตัดใช้เอง เป็นหยังคือตัดหลายแท้ แล้วเป็นที่ของพ่อตาล่ะ พ่อตาของลูกชายแฟน <coughs> เป็นหยังคือตัดเอาของเขาหลายแท้ อิหยังประมาณนี้ คือเขาบอกว่า คือเจ้าของที่บอกว่าให้ไปตัด ให้ไปตัดให้หมดเนาะค่ะเนาะ ให้ไปตัดให้หมดเลย เพราะว่าเขาจะปรับพื้นที่ เปลี่ยนพื้นที่ เฮ็ดอิหยังบ่รู้เนาะค่ะเนาะ เขาบอกว่าให้ไปตัดไม้ออกให้หมดเลย คือเจ้าของที่น่ะ เขาบ่ไปตัด เขาอยู่บ้านซื่อๆ ก็คือเขาเป็นเจ้าของที่อยู่แล้ว พี่น้องแม่นบ่ ให้ลูกเขยไปตัดเอา แล้วแฟนของพ่อใหญ่ก็ไปซอยลูกชายลาว จั่งซี้นะพี่น้อง ไปซอยลูกชายลาว ลาวก็แบ่งเอาไม้ให้มาใช้จั่งซี้นะพี่น้อง พ่อใหญ่อีนางก็ปลดเกษียณแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าลาวก็มักเฮ็ดงานน่ะนะ ยามลาวขยัน ลาวนึกอยากเฮ็ด ลาวก็ไปเฮ็ด พอมื้อใดลาวเมื่อย ลาวขี้คร้าน ลาวก็บ่ไปเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ลาวก็ตัดเอาไว้ใส่กรงเอาไว้ปิดครอบฝา คือปิดฝาบ่ให้หิมะหรือว่าบ่ให้ฝนมันตกใส่อะนะพี่น้อง เก็บเอาไว้ใช้ปีหน้าแล้วก็ปีต่อไปนำจั่งซี้นะ มื้อใดที่อีนางว่าง อีนางก็ไปซอยเนาะค่ะ ถามว่า เอ้า <coughs> ในเมื่อเราไปซอยเอง เป็นมาจ่มมานู่นเฮ็ดมานี่เฮ็ดหยัง ก็คือพี่น้อง มันก็เป็นนิสัยแล้วก็สันดานของอีนางเองเนาะค่ะ เมื่อยอีนางก็จ่ม แต่ถามว่าไปตัดไม้ ขึ้นเขาตัดไม้ อีนางอยากไปเฮ็ดบ่ อีนางบ่ได้อยากไปเฮ็ด มันเมื่อย มันลำบาก อย่างที่อีนางเคยบ่นไปแต่ละคลิปเนาะค่ะ แต่อีนางก็ไป อีนางก็ไปเฮ็ด คือพี่น้องเข้าใจความรู้สึกบ่ บ่อยากเฮ็ด บ่อยากไป แต่ก็ต้องไป จั่งซี้นะพี่น้อง บ่มีผู้ใดมาบังคับอีนางดอก แต่ว่าอีนางอะไปเพื่อที่จะอยากไปซอยพ่อใหญ่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอีนางเห็นพ่อใหญ่ลาวเฒ่าแล้ว ลาวเฒ่าแล้ว ลาวเฒ่าขนาดนี้ลาวยังไปเฮ็ด ลาวก็เมื่อย จั่งซี้นะพี่น้อง อีนางก็อยู่ว่างๆก็ไปซอยลาว แต่ก็จ่มคือกันนั่นแหละพี่น้อง ความเมื่อยเนาะค่ะ <laughs> ถามว่าคันมาอยู่เมืองนอก มาอยู่ถึงเมืองนอกเมืองนา จ่มว่าเมื่อยนู่นนี่นั่น ลำบากนู่นนี่นั่น ก็กลับไปอยู่ไทย คือบ่กลับไปอยู่ไทย คือต้องบอกแบบนี้ว่า ให้ตายทางใดอีนางก็บ่กลับไปอยู่ไทย เพราะว่ามาอยู่เมืองนอกมันเป็นสิ่งที่อีนางคิดแล้วก็ใฝ่ฝันแล้วก็อยากมาอยู่ นางตัดสินใจขึ้นมาอยู่เองตั้งแต่แรก ถึงแม้ว่าจะลำบากขนาดไหน อีนางก็จะบ่กลับไปไทย อยู่เมืองไทยมันบ่ได้ลำบากเหมือนกับตอนมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก บางคนนะ บางคนก็จริง แต่ว่าค่าเงินบาทมันดีกว่า แล้วก็ถึงจะอยู่เมืองนอกลำบากขนาดไหน ก็คือทุกคนก็ต้องเฮ็ดงานเพื่อความเป็นอยู่ ความเป็นอยู่ที่ดี แล้วก็การกินที่ดี จักเขาเอิ้น จักเขาใช้ภาษาพูดว่าหยังก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ อีนางก็จ่มธรรมดาตามประสาของอีนางที่เมื่อย เมื่อย ล้าแล้วก็ท้อ แต่ว่าบ่คิดที่จะกลับไทยแน่นอน อีนางมีความภาคภูมิใจแล้วก็ขอบคุณพ่อใหญ่มากๆเลยที่พาอีนางมาอยู่ในประเทศเนาะ เมืองนอก ได้มาพาอีนางมาเปิดหูเปิดตา รับรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ อยู่เมืองนอก สวัสดิการดีทุกอย่างดีทุกอย่าง แต่ก็ต้องช่วยเหลือเจ้าของ พี่น้องอยู่เมืองไทยยอมรับว่าบ่เคยเฮ็ดงานหนักขนาดนี้ อยู่เมืองไทยคนเราบางคนเฮ็ดงานแค่ทีเดียว เลิกงานมาก็กลับบ้าน นู่นนี่นั่น หาเช้ากินค่ำ มันก็ลำบากแค่นั้น แต่อยู่เมืองนอกเราต้องเฮ็ดหลายอย่างด้วยตัวเองเนาะค่ะ แต่สิ่งตอบแทนที่เราได้มาคือมันดีมาก คนเริ่มย่างหลายแล้วพี่น้อง <laughs> เนาะค่ะเนาะ อีนางก็ คันว่าอีนางถามว่าเฮ็ดคลิปเนี่ย ที่อีนางเฮ็ดคลิปเนี่ย ช่วงแรกๆอะ ก็มีคนหลายคนที่บ่เห็นด้วยกับอีนางในสิ่งที่อีนางออกมาพูดนู่นนี่นั่น ก็มีบางคนที่บ่เห็นด้วย ก็มีบางคนที่เข้ามาต่อว่าอีนางยอมรับ อีนางยอมรับไว้ตอนแรก อีนางรับบ่ได้เลย อีนางรับบ่ได้ที่มีคนเข้ามาต่อว่า แต่ก็เฮ็ด เพราะว่าอยากได้เงิน อยากได้เงินแล้วมันก็เฮ็ดให้อีนางเนี่ยได้เรียนรู้อิหยังหลายๆอย่าง คือเราต้องอดทน เราต้องอดทนในเมื่อเราเลือกที่จะเฮ็ดคอนเทนต์ในการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ในการพูดบอกเล่าทั้งชีวิต ทั้งความรู้สึกของตัวอีนางเอง อีนางจะต้องยอมรับในทุกคำติชมให้ได้เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ พี่น้อง แรกๆอีนางยอมรับบ่ได้เลย อีนางนี่ทุกข์ อีนางเครียด อีนางน้อยใจที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าอีนางต่างๆนานา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ อีนางก็ต้องเปิดใจให้กว้าง เพราะว่าคนเรามันความคิดบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ถามว่าต่อจากนี้ไปลำบากกว่านี้ อีนางยังจะจ่มบ่ อีนางก็จ่มคือเก่า <laughs> อีนางก็จ่มคือเก่า อีนางก็บ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อีนางเมื่อยอีนางก็จ่ม อีนางทุกข์อีนางก็จ่ม อีนางทุกข์ยากอีนางก็จ่ม อีนางมีความสุขอีนางก็เปิดเผย อีนางก็จ่ม อีนางก็อวดก็โอ้ อีนางมีความสุขนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์โลก <laughs> รอครู ตอนนี้ก็ 10 โมงแล้วล่ะพี่น้อง ครูของอีนางคุยกับหมู่คนที่นัดเวลาไว้ก่อนหน้าอีนางอยู่เนาะค่ะ อีนางก็รอคิว <laughs> รอคิว ยืนมองตรงนี้ ยืนมองโรงแรมเจ้าของที่ เจ้าของ และยืนมองโรงแรมที่อีนางเฮ็ดงาน อีนางภูมิใจมากเลยที่ได้เฮ็ดงานโรงแรม ทำความสะอาดโรงแรมนี่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง คือตั้งแต่มาเฮ็ดงานอยู่นี่ คืออีนางมีความรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าบางวันงานมันจะหนัก มันหนักอีหลีเดะ ปวดหลัง ปวดขา ปวดแขน ปวดมือไปเบิด แต่ก็มีความสุขดีใจที่ได้มาเฮ็ดงานพี่น้อง มันแบบว่าพนักงานก็หลายคนอยู่ แต่ว่าพอระหว่างที่เราเข้าเฮ็ดงานเนี่ย เราจะต้องเฮ็ดงานของเรา เราจะบ่มีเวลาไปคุย ไปสนทนากับผู้ใดเลย เพราะว่ามื้อหนึ่งเราเฮ็ดงาน 7 ชั่วโมง นั่นแหละ <coughs> มื้อหนึ่งเราเฮ็ดงาน 7 ชั่วโมง ภายใน 7 ชั่วโมง บางมื้อก็ได้ห้อง 10 กว่าห้องขึ้น บางมื้อก็ได้ถึง 30 กว่าห้อง อย่างวันเสาร์อีนางได้ 39 ห้อง เพราะฉะนั้นอีนางบ่มีเวลาที่จะไปหาผู้ใด ไปว่าพูดไปเว้ากับผู้ใดเลย เฮ็ดงานอย่างเดียว จะมีเวลาก็ต่อเมื่อเวลาพักเบรก 30 นาที แต่ว่าพักเบรก 30 นาทีเฮ็ดงานก็เมื่อยพี่น้อง ต่างคนต่างกิน บางคนก็พูดคุยทักทายกันแหน่แค่นั้นค่ะ บ่มี บ่มีผู้ใดแบบว่ามายืนคุยกันระหว่างเฮ็ดงาน บ่มี บ่มีเนาะค่ะ แม้แต่เวลาเบิ่งโทรศัพท์ก็ยังแทบจะบ่มีเลยพี่น้อง แต่ว่ามีความสุขสนุกพี่น้อง เพราะว่าหัวหน้าเขาปล่อยให้เขาเฮ็ด หัวหน้าเขาปล่อยให้เราเฮ็ดไป ให้เราเฮ็ดให้ดี คันว่าเราเฮ็ดบ่สะอาด เราก็แค่กลับมาเฮ็ดใหม่แค่นั้นเองเนาะค่ะเนาะ อีนางชอบมากๆ เลยเฮ็ดงานโรงแรมนี่เนาะค่ะ แล้วก็คิดว่า แล้วก็มีความฝันว่าอยากได้งานที่นี่แหละตลอด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอให้เรียนจบเนาะค่ะเนาะ หัวหน้าก็ฮู้ หัวหน้างานผู้จัดการก็ฮู้อยู่ว่าอีนางเรียนภาษาอยู่นี่เนาะค่ะ เขาก็พยายามป้อนงานให้อีนางทุกอาทิตย์ อาทิตย์ อย่างน้อยอาทิตย์ละมื้อก็โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็มาทักทายพี่ๆ น้องๆ เช้าวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ วันจันทร์วันที่ 2 เดือนพฤษภาคม <laughs> ขอบคุณพี่อีหลีที่ว่าคลิปเมื่อวันเสาร์ที่อีนางบอกไปวันแรงงาน อีนางหลงเดือนพี่น้อง หลงเดือน หลงเดือน บ่แม่นเดือนพฤศจิกาเนาะค่ะ เป็นเดือนพฤษภา เดือน 5 เดือน 5 พฤษภาคม วันที่ 1 1 พฤษภาคือวันแรงงานเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่เขาอีหลีที่มาคอมเมนต์บอกอีนางเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อีนางก็จะเข้าเรียน พอเที่ยงปุ๊บอีนางก็จะย่างไปฝั่งตรงข้าม ไปประชุมพนักงานอยู่โรงแรมเนาะค่ะเนาะ ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็จะกลับมาเรียนต่อ <laughs> อยู่เมืองนอกนี่มื้อหนึ่งนี่ มีหยังให้เฮ็ดหลายๆ อย่างเลยพี่น้อง ตั้งแต่อีนางมาอยู่เมืองนอกนี่ อีนางรู้สึกว่าชีวิตของอีนางนี่มีค่ามากเลย ค่านี่บ่แม่นเฉพาะแค่ค่าใช้จ่ายอย่างเดียวนะ อีนางรู้สึกว่า คือคนเฮานะ สุภาษิตไทยเฮาก็คือแบบว่าอิหยังอะ งาน เขาเอิ้นอิหยังวะ คนทำงานคือคนที่ คือเฮ็ดให้ได้ใช้ชีวิตของเฮานี่มีค่าขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ นั่นล่ะพี่น้อง อีนางก็ลืมสุภาษิตไทย จักเขาเอิ้นว่าหยัง ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกอีนางแหน่เด้อค่ะเด้อ ตั้งแต่อีนางมาอยู่เมืองนอกนี่ มื้อหนึ่งนี่อีนางเฮ็ดหลายอย่างมากเลย เฮ็ดหลายอย่างมากเลย ถ้าอยู่เมืองไทยนี่ก็คือเฮ็ดงานอย่างเดียวแค่นั้น ความคิดหรือว่าเรียนรู้อิหยังเพิ่มเติมบ่มีแล้วในชีวิตอยู่เมืองไทยที่ในวัยทำงานเนาะค่ะ ก็เฮ็ดงานอย่างเดียว เฮ็ดงานกลับบ้าน เฮ็ดงานกินเงินเดือนกลับบ้านแค่นั้น อนาคตบ่ได้นึกถึงด้วยซ้ำ อยู่เมืองไทยก็คือบ่มีช่องทางไหนให้นึกถึงอนาคตเลยพี่น้อง เพราะว่าอนาคตบ่มี <laughs> แต่มาอยู่เมืองนอกนี่คือมองเห็นอนาคตของเฮาหลายๆ อย่างเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง ก็ลำบากไปอีกแบบหนึ่ง ลำบากนี่ก็คือลำบากกาย ลำบากใจในเชิงที่ใจเฮายังบ่ยอมรับ ยังรับบ่ได้ในตรงนี้เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง ฝากคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย